สวัสดีค่ะ คลิปนี้มาทำแขนกระบอก3ส่วนกันนะคะ ซึ่งน้องๆขอมาค่ะ จริงๆแล้วเป็นแขนที่ทำได้ไม่ยากนะคะ แต่ลักษณะของแขน ค่อนข้างจะพอดีกับแขนนะคะ ให้เตรียมแพทเทิร์นแขนมาตรฐานที่เป็นสี่เหลี่ยมอะค่ะ เคยสอนไว้ในคลิปก่อนหน้านะคะ ถ้าใครยังไม่มีก็ลองหาดูค่ะ ก็กดรอยออกมานะคะ กำหนดความยาวของแขน จะเลยข้อศอกไปสัก3เซนติเมตรนะคะ จากในภาพดิฉันจะเลยออกมาประมาณ3เซนติเมตร หรือว่าใครต้องการให้ยาวเป็น4ส่วนออกมาก็ได้นะคะ อาจจะใช้4เซนติเมตร 5เซนติเมตร 6เซนติเมตร แล้วก็ในส่วนของ รอบปลายแขนนะคะ ให้วัดให้พอดี นิ้วสอดได้ก็เป็นนิ้วหนึ่ง แล้วก็ให้บวกมาสัก3เซนติเมตรนะคะ ถ้าสมมุติว่าวัดแล้วได้23 ก็ให้บวกไป3เซนติเมตร ดิฉันก็จะบวกออกไป3เซนติเมตรนะคะ ก็ตีเส้นไปที่ใต้รักแร้นะคะ และในส่วนนี้ค่ะ ให้โค้งนะคะ เพราะว่าจะเก็บไม่ให้มีส่วนของผ้าที่เหลือเยอะนะคะ ก็โค้ง สักประมาณ1เซนติเมตรก็ได้ค่ะ เก็บทั้งสองข้างค่ะ ก็จะได้ลักษณะประมาณนี้นะคะ ทำให้เท่ากันนะคะ ในส่วนของ รอบวงแขน สมมุติว่าแขนเสื้อทำไว้ได้ 45 เซนติเมตรนะคะ ในแขนเสื้อ ให้ทำให้ได้ 46.5 นะคะ เพราะว่า เราจะใช้วิธีการรูดพอเป็นกระปุกนิดหนึ่งนะคะ ที่ต้นแขนก่อนที่จะนำมาเข้าแขนค่ะ ซึ่งจะได้ เป็นแขนที่ดูสวย ก็ตัดออกมานะคะ ตามที่วาดไว้เลยค่ะ เนี่ยค่ะ จะเห็นว่าจะเป็นแขนที่ทำได้ง่ายแล้วก็สวยด้วย แต่ลักษณะการเลือกแขน ให้ใช้แขนเสื้อมาตรฐานที่เป็นสี่เหลี่ยมนะคะ เพราะว่าเคยสอนไปหลายแขนอยู่เหมือนกัน แต่แขนสี่เหลี่ยมค่อนข้างจะเป็นทางการนิดหนึ่งในการมาทำเสื้อผ้าแบบ ชุดไทยอะไรประมาณนี้ค่ะ พอตัดออกมานะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ เก็บไว้ใช้ได้เลยค่ะ แขนแบบนี้เพราะว่าการใช้งานก็จะใช้เยอะอยู่ในการทำเสื้อผ้าที่ค่อนข้างจะเข้ารูป คลิปนี้ก็มีแค่นี้นะคะ ขอบคุณที่ติดตามชอบใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามสวัสดีค่ะ